กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนายกสมาคมคนนอนนอกทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับวันนี้แขกก็ถือว่าเยอะเลยนะครับวันนี้อาจารย์เดินจะพาลูกศิษย์นะครับมาขอโชคลาภประจำวันที่16นะครับวันที่16วันที่16มีนานะครับ2561นะครับอะไรเนี่ย
64
โอ้กิมจีว่ะ
64 61
นะโทษทีนะครับโทษทีสงสัยใบหวยนะครับ ภาพบ่ขึ้นวะนะครับวันนี้ที่คำชะโนดกาฬสินธุ์หรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้นะครับก็คนเยอะนะครับใน ตำหนักปู่นะเดี๋ยวอาจารย์พาเดินชมสักนิดหนึ่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้องจุกนะครับที่ให้โชคลาภคนมาแล้วหลายแสนกับต้นพญานาค100 ปีนะครับต้นมะขาม100 ปีนะครับ วันนี้16มีนาเนี่ยอาจารย์ขอพูดถึงหวยรัฐบาลไทยหลังจากงวด603สร้างประวัติศาสตร์ผู้คนปลดหนี้เป็นล้านล้านคนนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการถวายผลหมากรากไม้เพื่อไหว้ปู่ FC ก็ของเอามาหาอาจารย์แล้วก็เอาของมาฝากเยอะก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เดินทางมานะครับวันนี้ก็คนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆไม่ถึงกับเยอะนะฮะก็ วันนี้อาจารย์ก็จะพูดเรื่อง นะครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำการจุดธูป ขอน้องจุกแล้วกันนะครับขอน้องจุกว่าธูปนั้นจะขึ้นตัวไหนเผื่อเราจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าอีก 3-4 วัน เลขก็ออกแล้วนะครับอาจารย์ก็จะทำการจุดธูปนะครับ เนาะใครที่ติดตามก็รอได้เลยนะครับ รอได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะจุดให้ เจ็บท้องอีกแล้ว นะครับโอ้ ก็ตอนนี้คนก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับวันที่16เนี่ย อาจารย์ยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับคือชอบ538 53 58 38นะครับยังชอบแค่นี้อยู่เดี๋ยวตอนเย็นจะทวนเลขอีกครั้งแล้วก็จะลงให้ในช่องทาง YouTube หรือว่าเพจแล้วก็
ต่อเทียนจุดนะครับ ต่อเทียนจุดนะครับ
TikTok นะครับ
น่าถึง น่า ให้เพิ่นต่อเทียนจุดเนี่ย
นะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับเพราะว่าเนาะยังชอบ53 58 38อยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยตัวเดิม
ว่ามันมือเดียวไปมันที่ดาดมือมัน
53 58 38นะเอาตัวนี้แหละเอาไปซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะทำชุดเต็มให้รอติดตามได้เลยใน
มันที่ดาดมือ
ฝากใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะคลิปนี้ไม่สนับสนุนไม่เล่นการพนันทุกชนิดนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำการจุดธูปขอพรปู่กันนะครับอย่าลืมด้วยแชร์ด้วยนะฝากทุกคนด้วยนะครับ มาเราไปลุยกันต่อ
แจ้งก็มี
ออกช่องสมาร์ทเนาะโคตรดังเลยสมาร์ทชาแนล
มีชื่อน้องจุกเป็นผู้ชายครับอันนี้จะเป็นกุมารีเป็นผู้หญิง
นะครับแม่กำลังจุดธูปขอพรกันเราไปดูกัน นะครับ
เด้อถูกเงาเขายังมาไหวอยู่เด้อไหวปู่ย่าทั้งทีเด้อแม่ ด้านนี้เด้อครับ
ผู้เฒ่าทำบุญก่อนนี่เด้เพิ่นได้ทำบุญค่ะมองหัน
ครับ แม่นด้านนั้นเด้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนทั้งนั้นนะครับเด้อตามกำลังศรัทธาเลยครับ
โอนได้เลยครับมาเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปขอปู่นะครับโดย วันนี้ขอน้องนะเป็นธูปไอ้ไข่ เราจะขอที่น้องกุมารีนะครับเราขอที่น้องกุมารีแล้วก็ตกใจ <laughs> นะฮะน้องจุกด้วยนะครับเนี่ยนี่แหละงวดก่อนนี้ได้คนละหลายล้านนะครับ แต่เราจุดธูปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเสกก่อนนะครับ นะมะสุอิมาจิ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทำการจุดก่อนไอ้กุ้งต่อนี่ผมนะ เดี๋ยวให้พี่กุ้ง ต่อให้นะครับ จะรอจนกว่าวันผัวเธอเผลอแล้วค่อยมาเจอ <laughs> เดี๋ยวจุดธูปแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาก็แชร์ด้วยคอมเมนต์ด้วยละกันใครดูอยู่นะครับ ได้แล้วครับ อ่ะปักเลยทีมงาน นะครับ ตรงนี้ก็คือ องค์นี้เป็นผู้หญิงคือน้องกุมารีนะครับน้องกุมารีที่พันผ้าเจ็ดสีไว้นี่คือต้นมะขามยักษ์100 ปีนะครับเป็นรูปทรงพญานาคข้างหลังนี้จะเป็นน้องจุกครับเป็นน้องจุกนะครับเป็นผู้ชายนะครับที่เราเห็นอยู่นี่มีของเล่นมีไก่มีน้ำแดงมี ของมากมายคือนี่เกิดจากคนที่ถูกหวยถูกเลข ก็เลยนำมาถวายมีทั้งน้ำหอมลิปสติกแปรงสีฟันหวีปืนนะครับของเล่นต่างๆน้ำแดงต่างๆมีรถของเล่นเยอะเลยนะครับมีชุดด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำบุญกันเนาะไม่มีเงินนะเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเรา ผมจะ อาจารย์จะใส่เงินให้ละกัน นะครับ โอเคหยอดเงินให้แล้ว นะครับได้เงินไปซื้อนม เดี๋ยวขอ3ตัวเด้อมือนี่เด้อธูปตอนนี้เราจุดแล้วนะ เราจุดได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์เก็บกระเป๋าเงินก่อน ยันเงินเหี่ยนั่นนะ ธูปตอนนี้เราจุดแล้วเดี๋ยวเรา เดินชมกันสักนิดหน่อยก่อนที่เราจะมาดูว่า ธูป มีตัวไหนยังไงอะไรนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะ ทำการเดินชมสำนักสักนิดหน่อยโอเค แล้วกลับกล้องก่อน นะครับผู้คนก็มาไหว้นะครับนี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นที่พ่นน้ำนี่นั่นคือองค์พ่อปู่อนันตนาคราชพระนางอุสาวดีนี่ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานั้นองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับวันนี้มีของไหว้ด้วย นะครับ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ <laughs>
แต่เขาทายรูปแบบนี้
ถ่ายได้ปกติเลยครับแม่อยู่บ้านไหนเนาะนี่
อยู่ละเอียดอยู่บ้าน
โอ้ยอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ถ่ายรูปได้ปกติเลยครับ ครับอันนี้ก็มีของไหว้ด้วยวันนี้นะครับคือการไหว้นี้คือเดินวน3รอบนะครับซ้ายไปขวา ไหว้เสร็จมานั่งขอพรกล่าวชื่อบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรนะวันนี้มีคนนำผลไม้มาถวายนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรมะม่วงแอปเปิ้ลองุ่นสับปะรดนะครับ ครับวันนี้ทุกคนก็จุดขอหวยกัน นะครับ นะครับ ขอหวยกันขอโชคขอลาภ นะครับ
เขาทั้งทีทั้งไหนเด้อ เขาทั้งนี้ย่างจังสุดเลยเด้อครับสุดแหลมเลยสุดแหลมมาเลี้ยวขวากับมาจังสิเป็นถ้ำเด้อในถ้ำ
มีถ้ำน้ำนะครับได้ไปชมถ้ำได้เลย
วนมานี่ แม่เขาจะวนจังสิเลยบัดนี้ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าเข้าไปเลยครับ
อันมาแม่มาแม่ที่ใจไปหมดลูกปองเด้อ
ครับ
<laughs>
ลูกปองกับมาทางไหนไปสักกัน นี่แปลงมาพี่ ยางมานำเพิ่นน่ะ
ครับครับ
แต่น่ะผู้หนึง
ค่อยไปได้แม่เด้อ
ระวังมือล้ม <laughs> ก้นยี่ทางถ่วนเด้ นะครับข้างในก็จะเป็นสำนัก สุดสวยครับโอ้โหมีคนเอาต้นไม้มาปลูกกัน มุมนี้จะเย็นมากเลย นะครับ นี่ใครมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะร่มเย็นนะครับตำหนักอาจารย์น๊อตตี้นะข้างในสวยมากเลยบอกไว้ก่อน ครับตอนนี้ธูปได้ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เลขที่เห็นข้างหน้านี่ถ้าเดาไม่ผิดคาดการณ์ไม่ผิดก็คือ74นะครับลูกศิษย์เห็นเหมือนอาจารย์ไหม74นะครับอีกตัวหนึ่งกำลังลุ้นนะครับธูปที่น้องกุมารีหรือว่าน้องจุกนะครับให้ในวันนี้ก็คือ7447นะครับ7447จะลุ้นอีกตัวหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหน เราดูไปเรื่อยๆเลยครับผมดูไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ลุ้นว่าเป็นตัวไหนทุกคนเห็นตัวไหนครับคอมเมนต์หน่อยนะฮะ คอมเมนต์ให้อาจารย์ดูหน่อยว่าเป็นตัวไหน คอมเมนต์ให้เด้อนะครับว่าเป็นตัวไหนคอมเมนต์ให้แน่ ฮักกับอ้ายสิให้ iPhone อีกบ่ดนสิให้แลมโบ ลุ้นตัวสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นตัวไหนอาจารย์เห็นหัวแล้วคาดว่าจะเป็น8นะ คาดว่าจะเป็น8ไหมครับ นะอันนี้คือตำหนักปู่นะของมงคลของไหว้นี่เยอะเลยนะครับน้ำหนอกน้ำแดง รถของหลอกของเล่นชุดนะครับพี่น้องกุมารี เมื่อก่อนนี้ถูกคนละหลายล้านแล้ว นี้เราไปดูกันเลย ว่าสิเป็นตัวใด ว่าสิเป็นตัวใด ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว นะครับอาจารย์ขอมือสั่นๆนิดนึงอาจารย์ไม่มีที่ตั้ง ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมา ตัวสุดท้ายกำลังลุ้นครับกำลังลุ้นครับลูกศิษย์เห็นตัวไหนบ้างครับ74นะเห็นชัดมากเลยนะฮะ74ตัวสุดท้ายนี่ไม่8ก็0นะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วนามาซาอุอิมาอาจิ8นะครับขึ้น8จริงๆครับโอ้โหสวยไหม748ครับที่จุดได้วันนี้คือ748นะครับจากน้องกุมารีนะครับแคปเร็วนับ1ถึง10 748ครับ7448 87นะครับโอ้โหขอบคุณครับบารมีโชคลาภครับจากน้องกุมารีสาธุ จริงๆจะให้เขาจับปิงปองกันแต่ว่าเขาจะเอามาหยอดกัน นะครับ ล้วงไห เขย่าล้วงดิลองล้วงหน่อย
ต้องได้ท่าก่อน
เป็นจังไหนเนี่ยถือว่าหลุดออกนี่
ทีละลูกหรือว่าพร้อมกัน
ได้หมด
3 5 7
357นะครับผม
เลขเดียวกับที่ไปนี่คำชะโนด
357ครับลูกปิงปองแม่น้ำหนึ่ง
เลขเดียวกับที่หนึ่งไป ที่ไอ้แรนดอมมันแรนดอมเองอ่ะ
ใช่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 จำได้แล้วอ๋อดูอยู่
ที่หนึ่งให้ดูอ่ะ นั่นแหละมันแรนดอมเองได้475
475นี่357 75ตรงกัน อ่า
603เลขออก603
บ้า
เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับการรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับการรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกันวิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอนแต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละร้อยหมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 1,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันจิตตกัมมัง
ขมันตุเม
ภะมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภ วะทุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
ด
นะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับ ใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมีแต่สุยนะครับ ซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าไรก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับ อย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ